อุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโล อุทปาทิตังโขปนิทัง อริยสัจจังปริญญาตันติเม ภเวปุเพอนันุสุเตสุ เมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทัง ขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภเวปุเพอนันุสุเตสุธัม สุจักขุงอุทปาทิญาณ อุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตัง ปณิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตาปันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุท ทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชชาอุทปาทิอาโล อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะเหนัน ภิกขเวปุเปอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชชาอุทปาทิอาโล อุทปาทิอิทังทุกขสโรโทอริย สันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชชาอุทปาทิอาโล อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจันติ อิกาตาปันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชชาอุทปาทิอาโล อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสิโรโท อริยสัจจังสัจฉิกตันติเมภิกขเว อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทัง ขานิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเว เพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชชาอุทปาทิอาโล อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามิเนปฏิปทา อริยสัจจังภาเวตาพันติเม ภเว ปุเปอนันุสุเตสุธัม สุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชชาอุทปาทิอาโล อุทปาทิยังโขปนิทังทุกขนิโรธคามิเนปฏิปทา อริยสัจจังภาวิตันติเม ภเวปุเปอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชชาอุทปาทิอาโล อุทปาทิยาวเกวันจะ ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริย เจสุเอวันติปริวัตังทวา ยะถาภูตังญาณ สนังนาสุวิสุทัง เนวตาวาหังภิกขเวสเทวะเกโลเกสมาระเกสพระมะเกส สมณพระมณิยาปัชฌาสเทวมนุสายานุตตระสัมมาสัมโพธิอภิสัมโพโธ จัญญาสิงยโตจะโกเม ขเวอิเมสุจตุสุอริย เจสุเอวันติปริวัตังทวาทัสสะการังยถาภูตัง นาทัสนังสุวิสุ อโหสิอาทาหังภิกขเวส วะเกโลเกสมาระ สัพพระมะเกสะสมณพระมณิยา ยะสเทวมนุสายอนุตตระสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัจจัน สิงญาณัญจะปนเมทัสนะ อาทิอากุปาเม วิมุตติอายมันติมาชาตินัตถิธานิปุนาภโวติทา จะภะคะวา อัตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโต สีตังอภินันทุนอิมัสมินจะปนวยะอรณาสมิงพันยมาเนอายาสมโตโกนทัตยาสวิราชังเวตมาลาธรรมจักขุงอุทปาทิยังเกณจิสมุทัยธรรม สัพพันตังนิโรธธรรมันติภวะติเตชะภะคะวตาธรรมจัก ภุมมาเทวาสัทธมนุสาเวสุง ตัมภะคะวตาภาราณสิยะอิสิปตเนมิคทาเย นุตตรัง ธัมมจักกัง ปวัตติตัง อัปปะฏิวัตติยัง สมะเณนะ วา พราหมะเณนะ วา มะเทเวนะ วา มาเรนะ วา พรัหมุนา วา เกนะจิ วา โลกัสมินติ